ก็ห่างจาก ทางที่ขึ้นเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ครับเจดีย์ที่เรามองเห็นตอนที่เราขับรถขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเข้าไปชมถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ หรือว่าถ้ำมืดเสร็จนะครับ ตอนที่เราขึ้นมานะครับ เราจะมองเห็น เจดีย์นะครับ องค์สีทองนะครับ เป็นทรงพุ่มข้าวบินนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ ก็เจดีย์เนี่ยอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้น ไปดูไปชมเจดีย์นะครับ ก็จะแยกคนละฝั่งนะครับ ของถ้ำนะครับถ้ำจะไปอีกทางหนึ่งนะครับ เจดีย์ก็จะแยกมาทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเจดีย์สีทองนะครับ ทรง พุ่มข้าวบิน ก็ห่างจาก ทางที่ขึ้นเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ครับเจดีย์ที่เรามองเห็นตอนที่เราขับรถขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่แล้ววัดนี้นะครับ คนก็จะไม่ได้แวะเข้ามานะครับ ก็ขับขึ้นมาเสร็จก็จะไปที่ผาชนะใดเลย นะครับ แต่ว่า เวลาในการขึ้นผาชนะใดเนี่ยเขากำหนดให้ ช่วงบ่ายก็คือบ่ายบ่ายสามนะครับ ก็ ก็เป็นช่วงเวลานี้นะครับ เรา มาถึงก่อนเราก็แวะเข้ามา กราบพระก่อนนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ตอนที่เราเข้ามาดู เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านในของเจดีย์นะครับ ด้านในก็ห้ามจุดธูปนะครับท่าน ด้านในก็อากาศเย็นสบายนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปล่องให้แสงสว่างเข้ามา ด้านในเข้าไปอีกก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าด้านล่างนี้ก็จะมีหรือเปล่านะครับ